ครับผมแล้วเรามาดู สเต็ปไฟไฟหน้าไฟท้ายไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับ ก็คือ ก่อนอื่นนะครับต้องสตาร์ทเครื่องรถทุกครั้งนะครับกดสตาร์ทปุ่มสตาร์ทเครื่องเครื่องยนต์รถทุกครั้ง นะครับไม่งั้นมันจะ control อะไรไม่ได้ นะครับ อ่ะเราก็สตาร์ทเครื่อง นะครับส่วนปุ่ม เปิดไฟ ตัวนี้สวิตช์ตัวนี้นะครับ เรากดลง หนึ่งที ปึ๊บ ก็จะกลายเป็นไฟกระพริบแบบนี้ นะครับ นี่แล้วเราก็ โยกดันมาตรงกลาง แล้วกดลงอีกทีนึง ก็จะเป็นไฟกระพริบ ไฟเลี้ยวแบบนี้ นะครับแล้วก็กดเข้ามาตรงกลาง ดันขึ้นข้างบนแช่ไว้ แล้วก็กดลง กดลงอีกทีนึงปึ๊บ มันก็จะเป็น ไฟผ่าหมาก นี่คือสเต็ปไฟนะครับ ถ้าเราจะกดลงอีกทีนึงให้มันเป็นไฟวิ่ง ตัวไฟจะวิ่งแบบนี้ นะครับ ก็กดขึ้นมาตรงกลาง แล้วก็กดลงอีกทีนึง ก็จะเป็นไฟผ่าหมากทั้งหมดนะครับส่วนตัวไฟด้านล่างกันชนที่ผมทำขึ้นมาใหม่นี้ ผมต่อมาใส่เองใหม่นะครับทำเองใหม่นะครับกันชนด้านล่างตัวนี้นะครับ เป็นไฟจะเป็นไฟสีน้ำเงินแต่นี่มันเป็น แสงสะท้อนคล้ายๆมันเป็นสีขาว นะครับแล้วก็ กดลงไปทีนึง โยกขึ้นมาตรงกลางแล้วก็กดไปทีนึง ปึ๊บไฟหน้าไฟหรี่ก็จะดับ ถ้าเราจะปิดไฟผ่าหมาก ก็กดเข้ามาตรงกลางแล้วก็ดันขึ้นแช่ไว้ ไฟก็จะปิดแบบนี้นะครับข้างหลังก็เหมือนกันจะเป็นสเต็ป ไฟก็จะเป็นประมาณเดียวกัน ในส่วนข้างหลังครับ ตัวนี้ สวิตช์เปิดปิดสตาร์ทเครื่องดับเครื่องตรงนี้ โยกโยกเข้ามาข้างหลัง ก็จะเป็นเสียงแตรแบบนี้นะครับ นี่คือ รีโมทและวิธีการเล่น ของรถนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดู ชุดดัมกัน ชุดกระบอกไฮดรอลิก ชุดดัม นะครับเดี๋ยวเราไปดู ชุดดัมชุดกระบอกไฮดรอลิกกัน เดี๋ยวจะอธิบายให้ดู นะครับว่าถัง ไฮดรอลิกอยู่ตรงไหน นะครับเติมน้ำมันไฮดรอลิกตรงไหน แล้วก็ดู ช่วงล่างช่วงชุดแหนบ ก็จะยกดัมขึ้นดูนะครับ ครับผม เดี๋ยวเรามาดู ชุดดัมกระบอกดัม ว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ การยกดัมเป็นยังไงนะครับ ก็อันดับแรกก็เหมือนเดิมครับ รีโมทอยู่นี่นะครับเราเปิดเปิด ตัวรถเปิดรีโมทไว้อยู่แล้ว เราก็ดันขึ้นไป สตาร์ทเครื่องก่อน นะครับ จากนั้น ตัวนี้เราล็อกดัมไว้อยู่ดันไปข้างหน้า ก็ สติ๊กตัวนี้ด้านขวามือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ถ้าเราดันไปข้างหน้า มันก็จะเป็นยกดัม เดี๋ยวผมจะยกดัมให้ดูแล้วก็ ไปดูชุดดัมชุดไฮดรอลิกชุดกระบอกดัมกัน ครับ ครับผมยกดัมขึ้นสุดแล้วนะครับ ด้านนี้ก็จะมีจำลองแบตเตอรี่ แล้วก็มีหม้อลมมีท่อไอเสีย ออกด้านนี้นะครับ ตอนนี้ยกดัมขึ้นสุดแล้วเดี๋ยว เข้าไปดูกัน เดี๋ยวดับเครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวเข้าไปดู ชุดกระบอกดัมไฮดรอลิก ข้างในว่ามอเตอร์อยู่ตรงไหน ตัวถังน้ำมันไฮดรอลิกอยู่ตรงไหนครับเดี๋ยวดับเครื่องกันก่อน